เอากันอย่างนี้ เอากันอย่างนี้
ค่ะ
วัสดุแปลกปลอมชิ้นนี้ บอกสองเรื่องเรื่องแรกพูดไปกันไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้มันบอกอีกหนึ่งเรื่องด้วย จากป้ายนี้
มีชื่อ
ทำให้เกิดข่าวแพร่สะพัดว่า บิ๊กวินต่อสายนายกขอลงผู้ว่ากทมอีกหนึ่งรอบ
โอ้โห เห็นไหมจากแค่ป้ายเนี่ยนะ ไปเป็นประเด็นข่าวศึกชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมได้ด้วย
นี่ ขึ้นป้ายหน้า จุดฉีดวัคซีนอย่างเนี้ยคุณคิดว่าบิ๊กวินเนี่ยคิดอะไรอยู่ คุณว่าบิ๊กวินซึ่ง กำลังจะหมดวาระอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
อีกไม่กี่เดือน
ขึ้นป้ายอย่างนี้คุณว่าบิ๊กวินอยากอยู่ต่อไหมฮะ
ก็ฝันนะอยากอยู่ต่อดิทำหน้าที่เต็มที่ขนาดนี้
ถ้าไม่อยากอยู่ต่อจะไม่ขึ้นป้ายอย่างนี้หรอก ถูกไหม
ถูกต้อง
และไม่ได้ขึ้นเฉพาะชื่อตัวเองเอาชื่อที่ปรึกษาของตัวเองห้อยท้ายไว้ด้วย
ใช่เฮียต่ายใช่ไหมสุชัยพงเพียรชอบ
สุชัยก็คือเฮียกระต่าย เฮียกระต่ายเฮียต่าย
ค่ะ
พี่ชายของเฮียหมู
ค่ะ
บ้านนี้ ชื่อเล่นเป็นสัตว์ทั้งสิ้น
อ่ะ
โอเค ก็เอากันอย่างนี้ไอ้ป้ายอย่างเนี้ยมันป้ายหาเสียง ป้ายหาเสียงชัดๆเลย
ชัด ไม่ต้องอธิบาย
ป้ายหาเสียงชัดๆเลย
คนไทย get
คุณไทเกต
คนไทย get เห็นแบบนี้ปุ๊บ
แสดง
get เลย
ว่าบิ๊กวินเขาจะลงอีกครั้งหนึ่งเอากันอย่างนี้ เรื่องบิ๊กวินอยากจะลงผู้ว่ากทมกระ
จริงไหม
เซ็นกระสายมาพักหนึ่งแล้วล่ะ
อ๋อกระเซ็นกระสายมานะ
ปรากฏว่าบิ๊กแป๊ะได้ข่าว บิ๊กแป๊ะก็ส่งคนไปเจรจากับบิ๊กวิน
ค่ะ
บิ๊กแป๊ะส่งใครไปเจรจาทราบไหมฮะ
ส่งใครคะ
รวมนครทับทิมธงชัย
คนนี้อีกแล้วหรือ
พลตำรวจเอกรวมนครทับทิมธงชัย
ค่ะ
playmaker ของใครก็ไม่ทราบ บิ๊กแป๊ะส่งรวมนครไปเคลียร์กับบิ๊กวินพี่ ขอเถอะน้องจะลง
แล้วจบไหม
โกรธ
หมายถึงบิ๊กวินโกรธ
ดิ
โกรธมาก
บิ๊กแป๊ะบอกว่า หลีกเถอะพี่น้องจะลงและถ้าน้องได้จะตั้งลูกชายพี่เป็นรองผู้ว่ากทม บิ๊กวินควันออกหูโอ้โห
ออกหูสองข้างเลย
สองข้างสิ
สองข้างเลย
ถ้าออกข้างเดียวเนี่ยป่วย
<laughs> แล้วไง
ถ้าออกสองข้างโกรธ
โอเคโกรธมาก
ออกข้างเดียวป่วย
หน้าแดงด้วยโกรธมากแล้วไงต่อ
ใช่ เกิดอาการฮึด
ฮึดไม่ยอมละ
ขณะนี้สังเกตไหมว่าบิ๊กวินเนี่ย ในสถานการณ์โควิดที่มันบุกไปที่คลองเตยครั้งนี้มันเป็นจังหวะที่บิ๊กวินโชว์บิ๊กวินฉาย
ผลงาน
โชว์และฉายอย่างหนักหน่วง หวังที่จะเข้าตาลุงตู่และหวังที่จะวิ่งลุงตู่เพื่อ
ขอลงเก้าอี้
ขอลงเก้าอี้ผู้ว่ากทม ทีนี้
ตัดหน้าบิ๊กแป๊ะ
ก็เป็นเรื่อง ลุงตู่กับลุงป้อมจะคงจะต้องไปเคลียร์กันเองแล้วว่าพี่น้อง จะจบกันอย่างไรขณะเดียวกัน พี่น้องอีกคู่หนึ่งตำรวจด้วยกันก็คือบิ๊กแป๊ะบิ๊กตู่พี่น้องคู่นี้เขาจะจบกันอย่างไร
ก็ไปจบที่2ป3ปนั่นแหละ
แต่ที่สำคัญที่สุดนะมีชื่อเฮียต่ายสุชัยพงษ์เพียรชอบห้อยท้ายต่อท้ายบิ๊กวินไว้ด้วยนี่ผมอยากให้คุณดูคลิปต่อไปนี้นะแล้วผมจะชี้ให้เห็นอะไรบางอย่างเอาคลิปขึ้นเลยฮะ
นี่แหละ ดูเลยค่ะขอดูคลิปหน่อยค่ะ
ฉีดได้ประมาณกี่คนครับ 1,000 คนนะ แต่ว่าวันนี้เพราะมันเริ่มมาฉีดตอนบ่ายตอนเช้ายังไม่ได้ฉีดแต่ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะวันละ 3,000 คนนะ
เอาละครับในคลิปนี้ตรงกลางเสียงดังฟังชัดก็คือบิ๊กวิน
ค่ะ
ซ้ายสุด บนจอซ้ายสุดบนจอซ้ายสุดบนจอนั่นแหละเฮียต่าย
อ๋อคนนี้นี่เองใส่เสื้อกั๊กเนี่ยนะ
นั่นแหละเฮียต่ายอ่ะ ไปดูอีกคลิปหนึ่งไปดูอีกคลิปหนึ่งจะชัดกว่านี้อีกไปดูอีกคลิปหนึ่งไปดูคลิปที่สองไปดูอีกคลิปหนึ่งจะชัดกว่านี้อีกขณะนี้นะ
ก็ภายในวันพรุ่งนี้
อ๋อนี่เลย
เห็นนะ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 
แต่สมมุติว่าแจ้งเย็นก็อาจจะไม่ทันสมมติว่าถ้าแจ้งประมาณสักเที่ยงเงี้ย ภายใน
เอาละครับเห็นผู้ชาย
นี่เลยตามติดบิ๊กวิน
ที่อยู่ข้างตัวของบิ๊กวินขณะนี้เดินออกจากเฟรมไปแล้วเดินออกจากเฟรมไปแล้วคือขณะนี้
เดินจากไปแล้ว
ถ้าบิ๊กวินลงคลองเตยจะได้เห็นเฮียต่ายประกบข้าง
โอ้ เขาบอกเฮียต่ายลงพื้นที่มา2
แปลว่าอะไร
ปีแล้วนะ
5 ปี5 ปี
เขา5 ปีเลยเหรอบางคนบอก2
5 ปีเลย
ปีแล้วเขาลงต่อเนื่อง 5 ปีแล้วโอ้ไม่ธรรมดา
5 ปีแล้ว 5 ปีแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่า เฮียต่ายเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนของผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
แต่สสในพื้นที่เขาอยากจะเอาคนของเขามาลงสก คลองเตย
แล้วจะยังไงเนี่ยแล้วจะไปเคลียร์ยังไงอ่ะ
เฮียต่ายซึ่งจะลงสกคลองเตยคนของผู้กองธรรมนัส จะอย่างไรล่ะมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกผู้กองธรรมนัสก็ตัดปัญหาด้วยการเอาเฮียต่ายไปฝากไว้กับบิ๊กวินบิ๊กวินก็ตั้งให้เป็นที่ปรึกษา เฮียต่ายก็ใช้สถานะที่ปรึกษาผู้ว่ากทม เล่นซะใหญ่โตเล่นใหญ่เลยแหละเล่นเยอะเล่นใหญ่ ก็อย่างวัสดุแปลกปลอมหน้าจุดฉีดวัคซีนเนี่ยมีชื่อนายกมีชื่อผู้ว่ากทมยังต้องมีชื่อของเฮียต่ายด้วยก็คิดดูกันแล้วกัน ตกลงเขาจะหลีกกันเขาจะถอยกันหรือไม่ไม่ทราบเอาละครับเราจะต่อสายกันไปที่
ต่อสายเลยใช่ไหมไม่พักก่อนใช่ไหม
ไปเลย ต่อสายไปที่
เอาต่อสายไปที่คุณกรณิตงามสุคนรัตนาสสกทมเขตคลองเตยวัฒนานะคะพลังประชารัฐค่ะ
เฮียต่ายจะลงสก คลองเตยก็พลังประชารัฐคนของผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
คุณกรณิตก็เป็นสสคลองเตย
คลองเตยวัฒนาพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ คุณกรณิตก็มีคนที่เตรียมไว้สำหรับลงสกเช่นกันนี่คือปัญหา
แล้วจะสู้ไหวไหมนะ
จะเคลียร์กันอย่างไรเราจะไปกันที่
ก็เป็นเรื่องศึกสายเลือดต้องไปเคลียร์กันเดี๋ยวสักครู่นะคะ
สักครู่หนึ่งกำลังต่อสายไปที่สสกรณิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง สุดยอดเลย
เวลาก็ฉิวเฉียดเข้ามาแล้วนะคะ
สุดยอดเลย
เวลาก็ฉิวเฉียดนะคะ
สุดยอดเลยสุดยอด
ไม่พัก เดี๋ยวรอนะคะต้องรอต่อสายหรือจะพักหน่อยไหมคะ
เดี๋ยว หรือยังไงฮะ
พักเบรกดีกว่าเพราะมัน17แล้ว
โอเคพักก่อนพักก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับคุณกรณิตนะคะ